สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งจ้า มื้อนี้กะเซากึ่มก็ยังอยู่สวนมันอยู่เนาะพี่น้องยังบ่ได้ออกไปจากสวนเพราะว่าถาบ่เวียงกับ ถาเพิ่นเฮ็ดลักหัวมันแล้วจังสิออกไปเซากึ่มมีแนวสิมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เซากึ่มนั่งกินข้าวผู้เดียวกินฮักกะแล้วสิว่าฟังนั่งกินข้าวผู้เดียวฮักกะแล้วแล้วก็ นางก็บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะบ่มีแนวสิเฮ็ดหยังเพราะว่านางก็นั่งอยู่อยู่เนี่ยกะมันเป็นดงนะพี่น้องหมู่บ้านแต่อยู่ในดงว่าซั่นจ้ะ คนเขามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานใช่เนาะ มาไม้ที่ไม้ทางแต่คราวตะกี้พุ่นแหละกะ คนก็เขามาอยู่แตก ออกแตกออกหลายร้อยหลังคาเฮือนบ่หรือร้อยหรือสองร้อยเซากึมก็บ่แน่ใจเนาะ เซากึมสิพาไปเบิ่งต้นมหาด ต้นเปลือกหาดเพิ่นว่า เซากึมนั่งกินข้าวแล้วแหละบัดนี้ ตาบันเราอ่ะโอ้มีคนอยากซื้อต้นเปลือกหาดเจ้าสิขายอยู่บ่เพิ่นว่าหมื่นบาทเพิ่นว่า มันอยู่ในที่ดินเซากึมเนาะพี่น้องเซากึมสิพาไปเบิ่งต้นเปลือกหาด ปัจจุบันนี้บ่ค่อยมีหายากสูญพันธุ์แล้วเนาะคนมัน ทำลายเนาะต้นไม้ใบหญ้า ทรัพยากรธรรมชาติก็ไปเบิดแหละพี่น้องอันบางอย่างก็ อ่าอยากเบิดแล้วเนาะเบิ่งพี่น้องเขาจะจูดป่าอ้อยมันไหม้ไปเลย ก็ไม้ไฟก็ไม้ไผ่เนาะไปแต่เสียดายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ใครรู้จักเกี่ยวกับสรรพคุณต้นเปลือกหาดนี่ซ้อสู่สกึมฟังเนี่ย มันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเบิ่ง ที่ที่เขาเจ้าอ่าไทยยังบ่เบิดเนาะแถวนี้ เขาไทยยังบ่เบิดเพราะว่ามันกว้างเกินเนาะพี่น้องเนาะ สกึมก็สิบุมาทางนี้แหละเพราะว่าสกึมขี้คร้านลัดเนาะ คร้านงูแต่มันรู้สึกว่า อันกกหญ้าคิ้วมันก็สิปักสกึมได้ ญ้อนสกึมมักง่ายขี้คร้านสกึมกะอืมอันเด้ ก็ส่งก็แพ้อะไรบัดนี้เอาเอากระคักเด้อ เออความขี้คร้านของนาง บ่มีไผเกินเนาะพี่น้อง เรื่องค้าขายนี่ก็เก่งอยู่ เรื่องแม่บ้านแม่เฮือนเรื่องแบบ ดุมันขยันเพียรนี่ ขอมือละยกมือลาค่ะ ขอโบกมือลาเดี๋ยว เสากึมสิพาไปเบิ่ง ต้นเปลือกหาด ที่ว่าหาเบิ่งยากพี่น้อง หาเบิ่งยากในสมัยนี้เพราะว่า มันบ่ค่อยมีแล้วว่าซั่นเด้อสิพาไปเบิ่ง โอ้ยเสากึมสะออนดินดอนนี่เจ้านี่ อุดมสมบูรณ์ได้เด้ คืนนี้สะโปงเพิ่นมาหาการอึ่งการกบแถวนี้แหละ เพิ่นมาก้านอึ่งจับอึ่งได้กระสอบหนึ่งสะโปงเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า ข่อยก็มาก้านอึ่งแถวเดินนี่แหละเพิ่นว่าได้กระสอบหนึ่งสะกึมเอ้ยเพิ่นว่าอ้าโธ่ คักแล้วแนวนี้เนาะ <laughs> บ่คือบ่ลาวกันคักแล้วแนวนี้ว่า สะกึมสิพาไปเบิ่งต้นเปลือกหาดไปเบิ่งใกล้ๆเลย ใครมีความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณ สะกึมสิว่าไว้ในหนึ่งเป็นคนว่าไว้ ใครมีความรู้เกี่ยวกับต้นอาซิวาซากะสิบ่แม่นแนวนางอีกแหละ ก็สิบ่แม่นแนวอานางแปลว่านางเป็นคนเว้าไวเนาะนางเว้าช้าๆคนก็สิว่าเออแปลกไปแต่นางก็สิพยายามเว้าช้าๆเพื่อว่าให้คนเข้าใจเด้อสาวกึ้มสิพามาเบิ่งต้นเปลือกหาดซึ่งบ่ค่อยเห็นจักเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่ให้มาเบิ่งตัวจริงต้นใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องหาเบิ่งยากแล้วทุกมื้อนี้นะบ่ค่อยมีแล้วบัดนี้เนาะบ่เวียงสบายดีค่ะเบิ่ง
โดยสวัสดีเกื้อเนาะ
เจ้าก็สิถ่ายคลิปอยู่บ่
ไป
ถ่ายคลิปข้อยสิ
บ่สิพาไปเจ้ากึมไปเบิ่งเนาะทางบ่
ต้นเปลือกหาดข้อยก็เกิดมาหาก็สิเคยเห็นกันตลอดท้องพ่อท้องแม่มาบ่เวียงเอ้ย
โดยบ่เวียงเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อสิได้เห็น
เจ้าก็บ่เออเจ้าก็บ่เคยเห็นว่าต้นเปลือกหาดน่ะ
บ่
โอ้ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อมันเขาเจ้าเผาถ่านเผาขี้แกะเผาหยังเนาะพี่น้องต้นเปลือกหาดอันนี้โอ้พี่น้องเอ้ยคำว่ากอดสองคนก็สิบ่หุ่มเนาะบ่เวียงเนาะมาเบิ่งต้นใหญ่ๆนี่ต้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยต้นจริงนี่ตัวจริงนี่กอดกอดสองคนนี่บ่หุ่มเลยพี่น้องเอ้ยต้นนี่ต้นแม่นบ่มีหมากนำบ่เวียงบ่อ๋อพี่น้องต้นเปลือกหาดใหญ่เลยได้สูงเลยโอ้สุดยอดเลยพี่น้องมันอยู่ในที่เสากึ่มเนาะเขาให้ราคาหมื่นบาทแหละคือสิบ่ขายดอกเสียดายลางเทื่อเอาไว้แบบสิบปียี่สิบปีมันได้ราคาจักหลายแสนหลายล้านบาทเนาะสิบ่เป็นเศรษฐีซะบ่เฮาเออมันมีหมากเลยพี่น้องเอ้ยหมากมันเป็นหมากเหลืองๆพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่โอ้นี่เหลืองโอ้ยมันเป็นแบบมันมันเป็นหมากยางบ่บ่เวียง
บ่บ่แม่น
เป็นเหลืองๆเลยพี่น้องมันจะคือหมากยาง
คล้ายๆเนาะ
มันมีกลิ่นอยู่บ่เวียง
คล้ายคือหมากยาง
มันมีกลิ่นอยู่บ่วะ
หอมเนาะ
ขอมันเป็นสมุนไพรเนาะ
เออ
เขาเอาไปเห็ดเขาซื้อแล้วเขาจะเอาไปเห็ดยาเลยพี่น้องไปเห็ดยาขาขี้กระตือบ่บ่เวียง
แม่นยาฆ่าแม่ท้อง
ยาขาแม่ท้องหรือพูดว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือยาฆ่าขี้กระตือเว้าไทยบ่ค่อยเก่งขอโทษ <laughs>
อยากหอมๆอยู่หมากสุกมันก็
อืม
บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เอาแม่กองมือแม่กองมาเห็ดยาเพิ่นว่ะ
อันใด
ต้นเปลือกหานี่แล้ว
จักสิเอาเพิ่นจักเพิ่นสิเอาเฮ็ดแบบใดเนาะ
เอาเขาก็ถาเอาอันนี้แล้วนี่
ถากเอาเปลือกมันบ่
เออว่าแล้วว่าคือว่าเพิ่นแซ่กินดีเจ็บท้องเจ็บไส้ข้อยเคยได้ยินเขาเว้าเลย
อ๋อต้นใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย
กอดสองคนนี่บ่หุ่มเนาะเพียงเนาะ
แม่น
ต้องประมาณสามคนจึงกอดหุ่ม
เข้ามาห่มมันเย็นจ้อยๆ
แม่นโอ้พี่น้องคักเลย
อ๋อเด้อ
ฟูฟู
มื้อนี้ก็แดดแฮงพี่น้องเอ้ย
ฟูมึงเนี่ยฟูต้นเปลือกหาด
มาเฮ็ดนาครัว
โอ้เนาะ
สวนมัน ยังไม่ลงมันอยู่เพิ่นยังยกด้องบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
พามาเบิ่งต้นเปลือกหาดเกิดมาก็เคยเห็นต้นเปลือกหาด
อ่าก็เคยเห็นได้บ่เวียงกะ
อืม
สงสัยเพิ่นสิมาเอายางมันได้นี่เห็นห้อยเพิ่นพัน
แม่นบ่
ย่านเพิ่นเอายางไปใช้หั่นใช้นี่
ยางเอาไป เอาไปใส่น้ำให้คนกินตีเจ็บท้องเจ็บไส้บ่
น่าสิแม่น
ข้อยคิดว่าเนาะ
เป็นห้อยเป็นพัน
มันโกนบ่บ่เวียงเจ้าวะ
โกนทาง
อืมเจ้ามีหนูบ่เจ้าจังไดเนาะ
น่าสิมี
ขอยมีหนูมีทั้งงูเข้ามาเลย
น่าสิมี
มีงูเลยตายได้ข่อยแลนพบบ่ทันได้เลยข่อยยังย่านงูกว่าหมูได้เด้นี่
มันเป็นดงเก่าเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นเป็นดง ซื้อก็ซื้อก็ฮู้แล้วว่าบ้านดงไผวันเนาะพี่น้อง
ตอนแรกเพิ่นว่าสิมาถ่ายทางนี้ก่อนบ่
จังหวะ
คือเห็นถ่ายเครื่องนึง
ข่อยก็ว่าข่อยก็บ่ฮู้คือกันข่อยก็ตามเจ้าเห็นนี่แหล้วข่อยก็มื้อนี้ต้นเปลือกหาดหาก็เคยเห็นมารีวิวต้นเปลือกหาดสู่ฟัง โอ้ยต้นเปลือกหาด
บักใหญ่เนาะ
อืมแม่น
บ้านเฮานี่คือว่าบ่มีแล้ว
ประมาณจักตันนี่จ้ะวะ
โอ้สามสี่ตันนี่บ่ดูเด้อนี่
มื้อข่อยว่าหมื่นหนึ่งนี่ถือพ้นเนาะบ่คุ้มบ่คุ้มว่าอยู่นี่แหละตั้งแต่มันได้หกสิบปีสามปีได้ต้นหนึ่งล้านบาทเขาก็เป็นเศรษฐีแล้วแล้วนี่ <laughs> ต้นเปลือกหาดว่าซั่นโอ้
บรรยากาศก็วิวดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง
สะกึม หาก็สิเคยเห็นต้นเปลือกหาด
เห็นภูเห็นหยังแถวนี้
เย็นจะจ้อย
เห็นช่วยๆ
นกหนูปูปีกบ่ได้อึดคันดุหากินแถวนี้แบบว่ามันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวขึ้นไปมีภูโลดเนาะ
ใช่ป่ะมีภูมีผาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แน่เมืองนี่คือใกล้ๆประมาณสิบไปลักได้คำบ่กลัวพี่น้องเอ้ยที่ที่เสากึมไปเลยนะมันไทยบ่เบิดเพราะว่าบ่มีเงินไทย มันกว้างเกินพี่น้องเอ้ยบอก บอกตัวเลขคร่าวๆจ้ะสิบเอ็ดเฮกตาร์จ้ะโพดโพเฮากับพอมีอยู่ เคยหาเงินหาคำซื้อเก็บน้ำเบิ่งหมากเปลือกหาดเด้พี่น้อง
หมากมันนี่เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้บ่เนาะ
จังวะเฮาต้องถามอัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเฮ็ดหยังแหน่ได้เฮาสิเก็บไปเฮ็ดขายหรือไปเฮ็ดยาได้บ่วะ
หมากเปลือกหาดนี่เนาะ
อืม
มันสิเป็นยางคือกันได้หมากนี่
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเซากึมกะมีที่มีทางอยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็มีสมบัติอีกต้นหนึ่งคือต้นเปลือกหาดตอนนี้เขาให้แล้วหนึ่งหมื่นบาท <laughs> เซากึมก็ยังบ่ขาย
เติมเงินเติมน้ำมันนี่ก็ขายแล้วเนาะ
อืมเซากึมอยากได้จักแสนหนึ่งขายอยู่ว่ะโย่เขาไปเฮ็ดสมุนไพรนี่เขาเขาไปเฮ็ดว่าต้นมันก็ได้หลายหลายแสนเติบได้บ่เวียงเอ้ยนี่นะ
แม่นแท้
อ่า
ถ้าผู้ใดเขาเฮ็ดเป็นนี่ก็นับตั้งแต่ใบมันนี่น่าสิเฮ็ดได้เบิด
แม่นเห็นบ่ใบพี่น้องใบก็ดกๆเย็นๆเลยพี่น้องโอ้ยสูงเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นบ่ได้ดอกเห็นแต่ละสะออนมารีวิวเบิ่งให้เบิ่งต้นเปลือกหาดมันบ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องมันหายากแล้วซุมื้อนี้มันมันค่อนข้างบ่ค่อยมีเลยมันอึดหาอึดแล้วเขาบักถิ่มมาเลยก็คือว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นเปลือกหาด ชีวิตคนเฮาก็บ่มีหยังแน่นอนพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ ใช้ชีวิตแบบมีสติดีที่สุดไผสิเป็นจังใดกะ สำหรับสาวกึ่มสาวกึ่มคิดว่า สาวกึ่มนี่เคยมีหมู่คนไทยเนาะเป็นฮอดระดับสส มีเงินเป็นร้อยล้านบาทสุดท้ายก็เบิดค้าขายบ่เป็นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ค้าขายบ่เป็นแน่ และกะจังได๋แหละหลายๆอย่างของคนเฮาเนาะมันบ่มีหยังแน่นอนดอก ฉะนั้น เฮาทุกคนจงใช้ชีวิตให้มีสติ ยามเขาเอิ้นว่า ยามขึ้นอย่าพะ อย่าพาวลงยามลงอย่าพาวท้อเนาะทุกคนบางครั้งทุกคนก็ท้อสาวกึ่มก็ท้อคือจังนี้โควิดหาเงินบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่ไปแบบพอเพียง มีหยังเก่าๆก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนใช้ชีวิตไปเฮ็ดยูทูบ ยูทูบไปสิแหละ แต่ว่าสาวกึ่มก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอก เฮ็ดแต่บูน่ะมีหมู่คนรวย มีเพื่อนเป็นคนรวยว่าซั่นเด้เว้าไทยอีกแล้วบัดนี้ มีหมู่เป็นคนรวยแล้วเขาก็ บางคนก็มีสติในการค้าขายก็อยู่ได้เนาะพี่น้อง ไผที่ลงละเริงจ่ายเงินแบบคือใบไม้ก็เบิดโตก็มีเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายเป็นหนี้ชีวิตติดลบอีก ดีตอนยังบ่ฆ่าตัวตายแล้วว่าซั่นหมู่ข่อยข่อยว่าโอ้ยเศร้าได้ป่ะ คนเฮาเนาะชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป หลายๆอย่างผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ กำลังสู่การสู่งานไปขายแรงงานอยู่บ้าน ไปขายแรงงานอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี เมืองคนไทยหรือ เอฟ ซี คนลาวเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปกะ มีหยังกะติชมเข้ามาได้ช่องสาวกึ่ม Channel ได้เนาะเพื่อเราจะปรับปรุงแก้ไขสาวกึ่มกะเป็นคนที่ว่าโผงผางแน่แต่สาวกึ่มเป็นคนจริงใจเด้อสาวกึ่มบ่ได้เลวร้ายคือจังปากสาวกึ่มดอก <laughs> เป็นคนปากฮ้ายแต่ใจดีจ้า เห็นหลายๆคนช่วงนี้กะ เมื่อยกับการสู่การสู่งานพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละบ่มีหยังหลายสาวกึ่มก็มารีวิว ต้นเปลือกหาดให้เบิ่ง เพราะสาวกึ่มบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สาวกึ่มก็เลยมาหาเล่นตามต้นไม้ต้นตอกถาเขานี่แหล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะอ๋ออ๋อ อ๋อเนาะๆๆคนเฮา สาวกึ่มเห็นหลายๆคนแบบว่า มีแน่น้อยหนึ่งก็ยิง อ่าหลายๆคนสาวกึ่มเห็นแต่สาวกึ่มบ่เว้าเอ่ยชื่อเนาะ มีน้อยหนึ่งก็ยิง อิหยังก็ยิง สาวกึ่มว่าโอ้ยสาวกึ่มเห็นชีวิตคนนี่รวยกว่านี้หลายแล้วสาวกึ่มเป็นคน อ่าในสังคมแนวนั่นจ้ะค้าขาย ผ่านมาเนาะหมู่คนไทยก็หลายเวลาค้าขายไปไทยก็ขับรถตัวเองข้ามไปข้ามมาพู้นแหละเที่ยวปันเที่ยวไปเมื่อไร่เมื่อนาเนาะ ฉะนั้นอย่า อย่าขี้คุยอย่าขี้อง มีกะจะสิมีส่ำใดกะอย่า เจ้าต้องแบบว่าพอดีพอดีเนาะสำหรับฝากถึงคนเด้อ อันนี้บ่ได้ว่าให้ไผดอก <laughs> บ่ได้ว่าไผแต่ฝากถึงคนบางคนเนาะที่สาวกึมเห็น กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมารีวิวต้นเปลือกหาดให้ฟังเนาะให้เบิ่ง มาเบิ่งต้นเปลือกหาดที่หาเบิ่งยากแล้วก็บ่เคยเห็นแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นที่สาวกึมจ้าจู้ แม่นบ่ลักหัวนี่นี่นี่เห็นบ่ไฟไหม้นี่เขาจะจุดไฟเผาอ้อยลักหัวปูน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  เนื้อที่ก็ไม่ กับบ่กว้างบ่หลายเนาะพี่น้องสิบเอ็ดเฮกตาร์หรือว่าประมาณเจ็ดสิบไร่ค่ะโอเค สาวกึมก็จะได้จบคลิปนี้ไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสาวกึมเนี่ยเด้อจ้าทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามา เบิ่งทุกคลิปติดตามให้กำลังใจสาวกึมตลอดมาจ้า สาวกึมกะ จะเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหละ ไปช่วยเหลือนำ ถ่ายมีสาระแน่ไร้สาระแน่ก็จะพาเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมอลำอีกบ่ดน อยู่ประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์หมอลำกลอนหมอลำลองหมอลำเรื่อง หมอลำเอียงกะว่ากันไปที่มันม่วนๆสิพาไปเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่ สาวกึมจะได้กล่าวคำว่าสบายดีไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย